เหี้ย
เอา
เอา
เอาไป
เอา
เอา
เอาไป
nilo อย่าลืมกดติดตามไว้ แล้วคุณจะติดใจใจ ไม่ต้องไปใส่ใจ ไปเล่นเกมกับ nilo โลโลโล
พูดอะไรหน่อยน้อย ฝากติดตามหน่อย
ท่าน สุภาพสตรี เงียบน่าจะพูด ท่านสุภาพสตรี คุณโสดหรือไม่ คืนนี้ผมขอไปหาคุณได้หรือไม่
ไม่ได้
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแต่งคำหล่อๆก่อน
บ้านล็อก กูเองยังออกจากบ้านไม่ได้เลย
คอม
<laughs> จี้ว่ะ อืม
เอ้ย
เอ้ยอะไรเราอะ
ใครเป็นโจวะโอ้ยน้อย
อะไรอะ อะไรอะฮะ อะไรวะ
น้อยคอยโต กูไดีน
คำว่าคิริโจไง
กูไดีนแววๆ
อืม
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 ชายชาตรีเขามักจะกินหูฉลามมารู้หรือเปล่าเราอะ
อืม
เออกินห่ำหลอกกินน้ำไม่หูไร้สาระ
เออ
เอาหูฉลามมานี่หน่อยจะได้ไหม อืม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 คอม
เอ้ ย
ส่งมาส่งมาส่งมา
<laughs>
เออไอ้นี่นี่
อืม แตก
อืม
นั่นไง
เออ
อย่าได้หยิบอาวุธนะจ๊ะ
อืมเอาไปแจก
วิชายุทธนินจา
โอ้ยเฮียดามี่มี
อืม
อืม
วิชา
อืม โอ้โห
แล้วก็เรือรอเสริม
เอ้ย
<laughs>
<laughs>
เอ้ยถึงพื้นยังเราอ่ะอ่าไม่ถึงเลยแตก
เอ้ยกูเกาะเกาะกำแพงนี่หล่นไปแล้วด้วย
ไอ้เอ้ยเหรอ
เออล่ะ
เมื่อกี้ยังไม่เห็นเหรอ
ใครอยาก
อืมเดี๋ยวไปดูในคลิป
ใครอยากรู้นะ
โมได้จ้องไอ้น้อยอยู่
แหมโรคจิตจัดอะจ้องแต่ผมเดียว
อืม
มันอยู่ใกล้กันไง
<laughs>
โอ้น้อย
ครับ
เฮ้ย
ลำน้อยลำเกลียวน้อยลำเกลียว
ล้ำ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 
สนุกมากไหมหือ
<laughs>
แบบนี้
แหมก็เอ้า ก็อยากกินหูฉลาม
ตายห่าเลยไอ้เวร
ก็อยากกินหูฉลามไง แตก แตกเออ
ไม่มีเอ้ย
ไม่ได้มีชีวิตเยอะไม่ได้ไม่ได้มีชีวิตเยอะ
เปิดโปงเปิดโปง
เอ้ย
เปิดโปง
ไปเงาไปสิบทีไม่โดนใครสักคน <laughs> โดนแล้ว
ยืนทำเหี้ยอยู่หือ อือ
เทพไม่พึ่งพาใครเทพไม่ยืนมากไอ้เทพไอ้เทพไม่ดิ้นมาก เทพเราเก็บเหยื่อ
อืม
เสยเสย อื้อหือมีอารมณ์จัดอะเออ
มีลมกระแทงปูน
อื้อหือ อะไรเราอ่ะ
โอ้
อืม
ยไอ้ห่านี่ลอยอย่างเดียวเลยไหม
น้อยใส่หลอยหลอยลี่หลอยลี่น้อยหลอยลี่น้อย
อ้าวตายหรอไม่ตาย หนีติดพินรอไม่ตายหรอกนะเราอ่ะ เออนั่นไง
เอ้ยเหี้ย หัวติดปูน
เฮ้ยอย่าให้กูได้วุ้นอีก
เออแน่แน่
ต้อง โบ
เออ
ไม่ตายง่ายๆหรอกนะ
โบ
โอ้โหเข้าไปรับการหันเขา
<laughs>
ตอนนี้มันใจบุญจริง
โบ
<laughs>
นี่
เฮ้ยกูจะตายคนแรกไม่ได้
ๆเยี่ยมมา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 แท็กมือก่อนมา ทางนี้
แท็กเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้น้อย
เออถ้าจะไม่มีในหมู่เนนจา
อะไรวะไอ้น้อยหลอกต้มกูอีกแล้ว
นินจาต้องแทงข้างหลังพูดอะไรอ่ะ
นั่นแหละหน้า
ไม่อยากจะพูดพูดไม่เป็น
เออตอนนั้นทีไอ้หูฉลาม
ไอ้น้อยกูเหลือชีวิตเดียวเอง
เออ ตายซะตายซะตายซะ เออ หืมหืม หืมหืม <laughs> ไม่เข้ามาใกล้อันนี้เลยหืม
ไม่
โอ้ระบาดระแวงอะวาลูเวเออเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ยแบ็คกิ้วแบ็คกิ้ว
เออ ไปต่อยมันขึ้นแล้วกูลงไปเอง
เห็นไหม เขาติดหนี้บุญคุณผมมันก็เลยชดเขาก็เลยชดใช้น่ะ
ไง
เออผมไปรับ skill เขาทีนี้
เมื่อกี้ให้มึงชดใช้ไอ้ห่า
ทีนี้เขาก็แน่
บุญคืนต้องทดแทนมีหนี้ต้องไม่ชดใช้
<laughs>
<laughs> มินี่ต้องบิด
มีหนี้ต้องต้องบิด เดบิด
บิดแล้วรวยเสียแล้วคุณ
ไม่ไม่สนิทบิดหมด
<laughs>
ไม่สลดบิดอีก
ไม่จำ
ไม่จำกูบิดต่อ
อ่าคมจัดอ่ะ
<laughs>
อืม
ดูว่าบีบอยไม่ใช่คนต้องเตะบีบอยให้ตายดีกว่าเกมนี้
เดี๋ยวมึงจะได้เป็นเฮรูบอยเกมเนี่ย
<laughs>
สไปนี่แอนโทนี
เฮ้ย
วายเจี๊ยบ
ไง รู้จักอ่ะ
ออลาวามาทำไม
ดีนะเอากาตามา
ก็ไม้มึงดิ้นไง <laughs>
เดี๋ยวผมจะจับพี่คนแรกอะระวังไว้เลย เชือกอันนี้เป็นของคุณนะ
คนที่หำโบขนาดนี้เป็นคนได้รู้ไหม
เออทำไมผมคุยกับพี่โป้เออนี่ อีจุนเรา
กูยังไม่ได้เออกับมึงเลยอ่ะ
เออ
บ้าแล้ว
เออแล้วเมื่อกี้เนี่ย ไปดูคลิปแบบ
ไม่กูไม่ได้เออกูไม่ได้เออมึงมั่วแล้ว
เฮ้ยจะหลุดระบายเองนะเนี่ยจะรั่วตัวเอง
เออโดนโดนข้อหาปากดีข้อหาปากดี
ดอ ดอ ดอ
ข้อหาปากดีเอ้ย
ดอ ดอทำไมไม่ดอ
ไอ้
อืม
ดอ
น้อยช่วยด้วย
เนี่ยมันทำอย่างเงี้ยมันรู้สึกหงุดหงิดไอ้
อะไร
อื
น้อย
มไอ้
กำลังส่งเข้าใจไหมใจเย็น
ส่งมาดิส่งมาดิ
ดอ ดอดอดิงดิงพุทธทาคำนาจ
อืม
โอ้
เออ
โดนจิ้มจุ่มโดนจิ้มจุ่ม แตก
อืม เฮ้ย
อืม
อืม หยุดนี่คือการจับกลุ่ม
<laughs> จับกลุ่ม
โอ้ย
กลุ่มกลุ่มกลุ่ม
กุมไข่
แตก แตก
เอ้ย
โอ้ ย
แตก นั่นนั่นนั่นเออ โอ้
มันสนุกมากเลยน้อย
ไม่ไม่
โอ้
อืม
มีความสุข
ย
มากูช่วย
ผมมีความสุขผมมีความสุขเหลือเกินอ่ะ เนี่ยผมอ่า
อืม
แล้วต้องต้องอ๋อไอ้นี่โป้เหรอ
<laughs> อืม
เฮอริเคนเฮอริเคน
เออนั่นแหละนั่นแหละแจม
แหมเอ้ย
ฟาด
แจม
โยกโยก
ฟาด ฟาดฟาดฟาด
<laughs>
ฟาด ฟาดฮะฮะ
เฮ้ย
ยศคือการจับกลุ่ม คน เต้นบีบอยในที่สาธารณะ
อืม
<chuckles> เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
โอ้ ยพระเจ้าช่วยช่วยผมก่อนเด้อ
<laughs> มารออยู่
นิ่ม
ปนปนเว้ยปน
ทำผมเลย <chuckles> อ๋อแต่ว่ายังไงอ๋อจะลงไปจิ้มจุ่มเองด้วยตัวเอง
เออเออเออ
อืม
กูจะเก็บไว้นะมึงแมลงมันเข้ามืออะ
จับยัดถุง <chuckles>
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ยมันมีชีวิตเดียวนี่หว่า
อ่าพี่ก็มีชีวิตเดียวนี่
เอ้ย
เฮ้ยกูยังขาวอยู่
เออพี่ไม่พี่ไม่บริสุทธิ์พี่ <chuckles>
<chuckles>
พี่
เออ
พี่สีแดง
เฮ้ยเมื่อกี้มือกูจะสุดทำไมเนี่ย
นั่นไง
เออ
เออ
วิชาปั่นประสาทเต็มที่
ยังยังยอยู่
ยังอะไรยังอะไร
อืมโยกโยกโชว์
เอ้
ไม่จะใช่แต่
ย
นั่นใช่ไหม เอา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 
อืม
เอา
เอ้ยยัง
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา เอา
อุ้ย
เออ
เอา
เอ้ยมันตีนั่งยาว
อืม เจอรองเท้าบูทเข้าไป <chuckles>
อืมไม่ก็เน็ต อะไรวะคิวไอ้ตัวเดียวเองเพราะด่านนี่แหละ
ตายลง
<chuckles> ใจลุง อะไรดีนะ นักล่ามังกรไงล่ะ
ไหนไหนไหน
เจอ หน้ากากกันโรค
กันโลก <chuckles>
เออกันโรคกูไม่เป็นโรคแน่นอน
ใครวะ โอ้แต่ไปเล่นลิแกรมเล่นลิแกรม
ทำดีกักขังกักขังแตดไว้ดมคนเดียว
<chuckles>
<chuckles>
กูรู้มาจากไซบูพังนะรู้เปล่า
จะบ้าแล้วไงยุคตำนานชัดๆใช้พวกพังอะไร
เฮ้ยยุดพังเนี่ยชุดพัง
พังพลาดเลย
โอ้ยุคโดนจะ
<chuckles> ดูอะไรเยอะมาก่อนนะมันพังมาแล้ว
ยุค
หัว
<chuckles>
หัวยังเย็บไม่สนิทดีเลยเหี้ยกลัวสู้สู้ไปเดี๋ยวเปิด
เออ <chuckles>
เดี๋ยวมันจะไม่พังเอา
พี่เตะมานะพี่นินเดี๋ยวผมเตะส่งเข้าไปให้เอาโดดทำไมเล่า อ๋อเราเราเป็นฝ่ายโดนแทน <chuckles>
<laughs>
ไม
อือ่
เราโดนสองต่อ
สองต่อไม่รอแล้วนะ ไม่รอแล้วนะ
อือ อะไร
โอ้น้องข้าชาวพังก่อนแล้วกูถ้ากูอยากชนะ
โอ้
<laughs>
กูไม่ยอมอีกต่อไปแล้ว
ระเบิด
อือ อืม
แบบงัวเลยนี่หว่าแบบงัวเลยนี่หว่า แบบงัวหรือว่าแวมไพร์แวมไพร์
อือ
ไหน
อือ
แบบแวมไพร์ที่ผมเกลียด
อือ
เออเออ
หวดหวด
เออ
ยังยัง
หวดเออ
เออโอ้
หือ
ย
เฮ้ย
เอา
เอา
เอาไป
เอา
เอา
เอาไป
ใครวะ
เราสั่งมีความสุข
เหี้ยน้ำลายกูพุ่งขึ้นฟ้าเลยนะ
ไม่น่าเข้าไปใกล้เลย
อืม
แตก
น้ำลายตัวจริงนะ
อืม
อืม
เฮ้ย
อืม
อะไรเราอะอะไรเราอะ
อะไรช้อนแกงเฮ้ย
อะไรอืม
หืม หืม
อืมดอกดอก
อืมจอห์นวิกรู้จัก
แดก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทำเป็นมีนบัตเตอร์คัพนะ
เปล่า อืม
ลิกลิกแกมต่างหากครับ
เอ้ยกูหล่นแน่
<chuckles> อืม
ลิกแกมต่างหาก
อืมจอห์นวิกเว้ย
ไม่เนย ไม่เนย
ตาย
นั่นไงโดนระเบิดอัดตูด
อืม เออ
โอ้ยชิบหายแล้ว
เออ เออ
จอตัวจริง
เออเออ
เออ
เออ
เออโอ้ย
เออ
อืม
เออเอา
อืม อืม
ยาของอาตีเขาหน่อย
เออ
เออ
ตีหน่อยสิเออ
เออ เออ
แตก
เออ เออ
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ลงพื้นเลยนะพี่อยากอยากอยากเห็นค่ากันเลย
เออ เออ
<laughs>
เออ
เอ้ย
ผมนี่ครับยังไงครับเสือผู้เร่าร้อนเจอกับไซเบอร์พัง
เออโดนไปแล้วระเบิดบุ้มเฮ้ย
เอ้ย
อืมทำพี่ใจบุญมาแบ่งความเจ็บปวดด้วยกัน
ใครจะรู้เมื่อกี้อาจจะหลบได้เพราะว่ากูไม่กระเด้ง
อันแน่
อืม
เอาเอาเอา
เฮ้ยคอมโบนี่อาจจะใช้ไก่โป้ได้น้อยเฮ้ย
เออ <chuckles>
รอดูอยู่
หนึ่งสอง เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วกูตายห่านี่
อืม
ไหลไหลไหลโบวันไหล โบไหลโบไหล
แตก
โบไหลโบไหล โบไหลโบไหล
อืมอ่า
อืมโบไหล โอ้ยเหี้ยอาวุธ
อืมปืนมันลั่นอืม อืมเออเออเออ อืม
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เออ
อุ้ย
เออ
อุ้ยอะไรวะ
เฮ้ย เออ ยัง เออ เออ
โอ้โหก็คดีพลิกอะคิดเอา
พอแล้วพอแล้วสิบสิบสิบเอ็ดนาทีแล้วนะปิดคลิปดินะ
ดีนะมันไม่ <coughs> ฟังนะทุกท่าน
โอเครู้เลย